ท่านี้ข้ามีหมื่นมีแสนมีล้านข้ามียศถาบรรดาสูงสูงเวลาตายแล้วกระดูกของข้าคนนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรติดตัว เขาไปเผาท่านอยากเผาเผาไม่อยากเผาฝังไปเลยเกิดประโยชน์อะไรสิ่งใดที่มันติดอยู่ในหัวใจคืออะไรบาปกับบุญ ตัวนี้ลึกลับไม่มีใครมองเห็นได้นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์องค์เชี่ยวชาญเห็นได้ชัดเจน นี่พระพุทธเจ้า และพระอรหันต์องค์เชี่ยวชาญเห็น มหาภัยกับมหาคุณติดอยู่ที่หัวใจ ของผู้ทำ ทำดีเป็นดีทำชั่วเป็นชั่ว นั่นแหละอันนี้เราจะติดตัวสิ่งเหล่านั้นจะไปหวังพึ่งมันนะอย่าเป็นบ้าเห่อกันนักหนานะ โอ้มันบ้าเห่อได้อะไรไม่พอได้อะไรพอตายแล้วเขาไปเผาไฟได้อะไรล่ะพิจารณาสิ มันคิดบ้างไหมพวกเราเฉพาะอย่างยิ่งคือชาวพุทธเราคิดบ้างไหม